これ以上は差し出すものはない。何も譲れないよ。
อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮี ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword Art Online Variant Showdown นะครับ วันนี้หมีก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวละครที่จะเข้าใหม่ในเกมนะครับ ก็จะมี สาม ตัวมีน้องชีนอน มีมียูจิโอ แล้วก็น้องอลิสนะครับ อ่าเห็นไหมน้องแบบน่ารักสดใสตะมุตะมิเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับผมความสามารถทุกอย่างของอ่าซีนอนก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดยูจิโอแล้วก็อาริสปิดท้ายนะครับ ว่าเพื่อนๆสามารถจะเปิดตัวละครอะไรในอนาคตได้สำหรับสายเอ่อคนที่ยังดองเพชรอยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรจะไปลงเอ่อคิริโตะยาวเลยไหมหรือว่ายังไง อ่าเรามาเริ่มกันที่น้องซีนอนเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นตัวลมยิงไกลธาตุลมนะครับ เอช พี อยู่ที่ สามพันห้าร้อย Strength อยู่ที่ สี่ร้อย วิทอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ อินอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ทักษะหนึ่งความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อย ทักษะสองความเสียหาย หนึ่งพัน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามชะงักและติดเผานะครับ ชะงักก็คล้ายๆ stun นะครับ แต่ว่าติดเผา เมื่อใส่การ์ดซีนอนเพิ่มความเร็วบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดสลับตัวละคร cooldown ทักษะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมีจะบอกว่าการ์ดซีนอนเนี่ยมันเกิดมาเพื่อตัวนางเลย เพราะว่าตัวนางเวลายิงเนี่ยเคลื่อนไหวทำอะไรช้ามาก ถ้าใส่การ์ดเนี่ยมันจะช่วยส่งผลทำให้เอ่อเคลื่อนความเร็วของซีนอนเนี่ยเร็วขึ้นแล้วก็กดสลับทักษะ cooldown ก็จะ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทำให้ไวกว่าเดิมนะครับ โดยส่วนตัวมันเป็นตัวธาตุลม ที่ยิงไกล ถ้าเกิดเอาเอาพูดกันตรงๆเลย ถ้าใครอวยน้องก็เปิดน้องครับ แต่โดยส่วนตัวหมีหมีคงไม่เปิดตัวนี้นะ เพราะว่าหมีมองว่าอีกสองตัวมันส่งผลกับคิริโตะมากกว่า เพราะว่าหมีชอบคิริโตะไง แต่ซีนอนเนี่ยหมีเห็นนะ ดูจาก gameplay เนี่ยนางยิงไกลมาก อาจจะได้เปรียบการเล่นอาจจะง่ายมากก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัว Attack เนี่ยที่ยิงไกลด้วยเลยอาจจะ อันนี้เรายังไม่รู้นะ เพราะว่าบอสตัวต่อไปเนี่ยเขาจะเอาธาตุอะไรมาใส่ เพราะว่าตอนนี้เป็นธาตุลมถูกไหมครับ ต่อไปอาจจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุน้ำ แต่มีแต่ว่าหมีมองส่วนตัวว่าน่าจะธาตุน้ำหรือเปล่านี่หมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยครับ เดี๋ยวพอตัวน้องเข้าเห็นป่ะ ก็จะมีอีเวนต์ special เนี่ยให้เพื่อนๆเล่นเก็บเพชรได้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเอ่อตอนกันเบสนะครับของคิริโตะที่ดาบเลเซอร์นะกับซีนอนนะครับ ก็อันนี้คือหมีแค่แนะนำครับ แต่อันนี้อยู่ที่ว่าความอวยเพื่อนๆเลย คือเกมนี้จะเล่นตัวไหนก็เล่นได้ แล้วแล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่โดยส่วนตัวหมีอาจจะข้ามตัวซีนอนนะ อาจจะไปเปิดอาริกับ ยู จี โอ เพราะว่าหมีมองว่า ability มันส่งผลกับคิริโตะมากกว่านะ เพราะว่าคิริโตะมันเป็นตัวที่หมีชอบไง แล้วก็ คิดว่าจะทำเป็นตัวหลักอยู่แล้ว แล้วซีนอนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่บ่งส่งเสริมกับ Kirito เลย อันนี้เราไม่พูดถึง skill play การยิงยิงไกลของนางนะ แล้วก็บอสเนี่ยตัวต่อไปที่เข้าเนี่ยจะเป็นบอสกะโหลกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดภาพไม่ออกเนี่ยมันจะอยู่ที่ ภาคหนึ่งเลยอะ ตอนนี้ประมาณ สิบสอง สิบสามเนี่ยแหละ อันนี้ถ้าเกิดหมีพูดผิดขออภัยนะ คิดว่าน่าจะธาตุไฟนะ หรือไม่ถ้า หรืออาจจะธาตุน้ำก็ได้ เพราะว่าซีนอนมันเป็นตัวลมที่เข้ามาถูกไหมครับ เพราะนั้นตัวลมที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องยิงธาตุน้ำอยู่แล้ว อันนี้เป็นการแค่วิเคราะห์ของหมีนะ อ่ะต่อไปนะครับผมเพื่อนพระเอกหนุ่มหล่อสุดหน้ามน ยู จี โอ นี่เองนะครับ ถึงจะ <laughs> อยู่แค่สองภาคแล้วก็กลายเป็นผักแล้วก็เถอะ แต่ว่านะ เอ่อเรื่องความเท่ก็หมีก็ยังมองว่ามันเท่มากนะสำหรับเอ่อ ยู จี โอ ตัวนี้นะครับ ยู จี โอ ธาตุน้ำเนี่ยหมีจะบอกว่าเป็นธาตุโจมตีด้วยนะ แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วย ซึ่งหมีมองว่าตัวนี้มีความสำคัญกับการที่เราไปเล่นทีมคิริโตะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับผม อ่ามาเริ่มที่อัศวินสีคราม ยู จี โอ เพื่อนพระเอกนี่เอง เป็นธาตุน้ำสายโจมตีนะครับ เพราะนั้นแล้วอ่า strength ก็จะออกไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ เอช พี สามพันแปดร้อย Strength สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Wit สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ Int สี่ร้อย นะครับ ทักษะหนึ่งความเสียหาย เจ็ดร้อย ติด slow สามวิ เห็นป่ะมันจะมี slow ด้วย เพราะว่า ยู จี โอ เนี่ยมันจะ skill มันจะเป็นน้ำแข็ง ทักษะสองความเสียหาย เก้าร้อย ติดแข็งอีก ห้า วิ แล้วก็ความสามารถพิเศษเมื่อคิริโตะอยู่ในทีมภาคไหนก็ได้นะครับ จะเป็นคิริโตะภาคเอ่อคิริโตะ อัศวินดำก็ได้อย่างภาคหนึ่งถูกไหมหรือว่าจะเป็นเอ่อภาคคิริโตะอาริเซชันก็ได้ หรือจะเป็นภาคไหนก็ได้ขอเป็นคิริโตะได้หมด เมื่อลงคู่กับ ยู จี โอ กับอ่ายูอ่า Kirito เนี่ยเห็นไหมครับจะบวก strength สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่คือฟรีเลย แล้วก็เมื่อสลับ ตัวละครเห็นไหมจะลด cooldown ทักษะของของ ยู จี โอ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะส่งผลให้ ยู จี โอ กับ Kirito เนี่ย เพิ่ม strength ทั้งคู่เลย แล้วก็ลดทักษะ cooldown ด้วยทำให้กด ability skill เนี่ยรัวและเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับ หมีก็ยังมองว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสาวก Kirito นะอันนี้เราพูดถึงสาวก Kirito แบบหมีเนี่ยนะก็ควรจะมาเก็บรอเปิด ยู จี โอ แล้วก็อลิสต่อนะครับ เพราะว่าอลิสกับ ยู จี โอ เนี่ยแล้วก็ Kirito เนี่ยสามารถลง combine คู่กันได้เลย แล้วมันมี skill เนี่ย ability ที่มีความสามารถพิเศษเนี่ยที่สามารถคู่กันได้หมดเลยสามตัวละคร อันนี้คือคนความคิดเห็นส่วนตัวหมีนะ แต่อย่างที่หมีบอกครับว่าเราจะไปเราเราเราอวยตัวไหนเล่นตัวนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องตามหมีเห็นไหมแล้วก็ ยู จี โอ เนี่ยมี Battle Pass ด้วยนะ จะเป็นชุดของ ยู จี โอ อ่ะ เป็นช่วงตอนนักเอ่อเป็นช่วงอะไรนะ ภาคอะไรนะ Alicization อ่ะที่มันใส่ชุดเป็นนักรบ อัศวินศักดิ์สิทธิ์เออหมีว่าเท่มากนะชุดเนี้ยหมีชอบนะเอาจริง ก็อันนี้ก็โดยส่วนตัวคือถ้าเล่น Kirito ยังไงก็ต้องเปิดครับ เพราะว่ามันเป็นตัวส่งเสริมและมันทำให้ Kirito เก่ง แล้วก็ตัวตัว ยู จี โอ เนี่ยมันเป็นธาตุโจมตีธาตุน้ำด้วย เพราะถ้าเกิดบอสเข้ามาเป็นเป็นธาตุไฟเนี่ย ยู จี โอ ธาตุน้ำก็จะเป็นตัวแบกทันทีหมีพูดถูกไหม เอาเรียกว่าเป็นพระเอกเลยดีกว่า ถ้าเกิดบอสธาตุไฟขึ้นมานะ อ่ะอันนี้ก็สรุปในในเรื่อง ยู จี โอ อัศวินสีครามนะครับ ตัวใหม่ที่จะเข้ามาแต่ว่าตัวใหม่ตอนนี้ที่จะเข้ามาก็คือน้องซีนอนนะ ส่วนอลิสกับอ่า ยู จี โอ เนี่ยอันนี้หมียังบอกไม่ได้ว่าเขาจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้แหละ ถ้าซีนอนเข้าก็ต่อไปก็ต้องไปคิวสองตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเล่น Kirito ก็อย่าลืมเปิดนะครับ เพราะว่าหมีมองว่าการที่เราทำตัวแล้วมัน combine เข้ากับทีมมามันก็ทำให้เก่งกว่า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหฉันฉันชอบตัวอวยอ่ะฉันชอบแต่ทีมผู้หญิงเอาซีนอนเอาซูนะก็จัดแต่ตัวตัวผู้หญิงไม่ได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปสนครับเราอวยสักอย่างใช่ไหมอวยมันจะทำให้เราเราเล่นแล้วมีความสุขถูกไหม พอเราเล่นพอเราเล่นมีความสุขเราก็อยู่ยาว ดีกว่าดีกว่าบางทีบางคนแบบไม่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายไงชอบชอบดูแต่เออเล่นตัวผู้หญิงดูตูดอะไรแบบอะไรประมาณนี้นะก็จัดไปได้นะครับ แล้วก็อีเวนต์หน้าเนี่ยมันจะเป็นบอสกระดูกที่หมีบอกนะ อันนี้หมีบอกไม่ได้เลยว่าเขาจะมาปรับเปลี่ยนช่วงไหน เพราะว่าอย่างบอสธาตุลมตอนนี้เอ่อเจ้าไอบูเนี่ยเดมอนเนี่ยตอนนี้มันยังไม่มีโหมด extra เลยนะถูกไหมเพราะนั้นเราอาจจะต้องรอโหมด extra มาก่อนนะครับ แล้วเขาถึงจะเปลี่ยนบอสนะครับอ่ะก็สรุปกันไปสำหรับ ยู จี โอ นะครับ อ่าต่อไปอลิสนะครับผมอลิสนี่ต้องบอกบอกว่าบทภาค Alicization เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรเด่นเลยนะ ไม่ได้เด่นธรรมดาอย่างกับนางเอกเลยแหละ จนภาค Underworld เนี่ยอาซึนะถึงจะมาหาเทพ Kirito เทพผักของเรานี่เองอลิสบทบอลช่วงนั้นก็เลยบทจางไปสักนิดนึงนะครับ แต่โดยส่วนตัวหมีก็ยังมองว่านางเป็นนางเป็นตัวละครที่บทเด่นมากนะ คนหนึ่งเลยนะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อัศวินทองคำอลิสจังนี่เองธาตุไฟนะครับ แต่หมีมองว่าน่าน่าจะเวทนะ เพราะว่าเห็นตามอักษรถ้าหมีผู้ผิดขออภัยนะครับ แต่ว่าอันนี้ธาตุไฟนี้แน่นอน เอช พี สี่พัน strength ห้าร้อยเจ็ดสิบ strength เยอะมากนะ วิทห้าร้อยห้าสิบถึกโคตร INT สี่ร้อย ทักษะหนึ่ง ความเสียหาย เจ็ดร้อย รับ buff เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ทักษะสอง ความเสียหาย สี่ร้อย ความสามารถพิเศษ Kirito บวกอลิสบวกจูจิโอ คิบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้ เห็นไหมว่ามันเยอะ แล้วก็กดสลับตัวลด cooldown ทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆนะที่หมีมองนะอลิสกับยูจิโอเป็นตัวส่งเสริมทำให้ Kirito เก่งกว่าเดิม เพราะว่าถ้าเราลง combine สามตัวอย่างเช่น Kirito อลิสยูจิโอเนี่ยจะทำให้ Kirito ได้คีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกสองคนก็ได้ด้วย แล้วก็ยูจิโอเนี่ยจะบวก strength ให้กับ Kirito อีก แล้วก็ลด cooldown ทักษะอีก เห็นไหมกดสลับตัวลด cooldown อลิสก็มีเหมือนกัน ลด cooldown ทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็เลยส่งผลที่ทำให้ดึงพลังของ Kirito หรือว่าคนในปาร์ตี้สามตัวนี้ทำให้เก่งมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวนะมีสาวก Kirito มีก็คงรอเปิดยูจิโอกับอลิสเพราะว่ามันส่งผลทำให้ Kirito มันเก่งขึ้นถูกไหมฮะ ส่วนซีนอนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบ เพราะว่าน้องก็เป็นตัวยิงไกลธาตุลมที่มีตัวเดียวในเกมเอ๊ะเออ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะใช่นะ อีกตัวหนึ่งก็น่าจะใช่ รีฟาใช่ใช่รีฟาก็น่าจะใช่ เอ อาร์ แต่ว่าหมีไม่มีหมีเลยไม่ขอรีวิวนะ เอาเป็นว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเปิด อันนี้คือหมีแค่มาแนะนำแต่ไม่ได้บังแต่ไม่ได้แบบเออไปบังคับเป็นไกด์หรืออะไรทั้งนั้นนะ อันนี้คือการแนะนำของหมีเฉยๆเท่าที่หมีดูเนี่ย การที่เรา อย่างของหมีใช่ไหมหมี Kirito เลยสามดาวแล้ว ถ้าเกิดหมีรอทำยูจิโออาริสเนี่ย Kirito ไฟหมีก็ยิ่งโคตรโหดเลยถูกไหม แล้วต่อให้บางทีเรามันเปลี่ยนบอสขึ้นมาไม่ ไม่ใช่บอสธาตุไม้อย่างเจ้าไอบูอย่างเงี้ยหมีก็เอา Kirito ธาตุไฟออกก็เอา Kirito ธาตุน้ำตัวฟรีแจกก็ได้ เพราะว่าเราจะเอา Kirito เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นไหนภาคไหนก็ได้ ภาคอัศวินดำ เอ่อภาคอลิเซชันหรือว่าภาคจบ หรือว่าภาคกันเบรก Kirito ที่มันใช้ดาบเลเซอร์ คือได้หมดเลยครับ ขอให้เป็น Kirito จะภาคไหนก็ได้ ส่วนอลิสกับยูจิโอก็เหมือนกันนะ จะเป็นภาคไหนก็ได้ ของ่ายๆสามตัวนี้ลง combine คู่กันก็คือบวก critical สิบห้านะครับ อ่ายังไงคลิปนี้ถ้าเกิดมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้หมีทำไกด์เลยเกี่ยวกับ Sword Art Online Variant Showdown ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับอ่ายังไงขอบ